สวัสดีครับ วันนี้ก็คือวันที่ห้า เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เป็นวันเลือกตั้ง ประธานาธิบดีของประเทศสหรัฐอเมริกา ตอนนี้ผมอยู่ ที่ซานฟรานซิสโกนะครับ ตึกแห่งนี้เรียกว่า City Hall ตอนนี้นะครับเรามาดูบรรยากาศ ว่า ไอ บรรยากาศเงียบเหงานะครับไร้ซึ่ง ผู้คนนะครับ ตึกที่นี่ คือเหมือนกับเอาไว้ จัดงานแต่งงานกันมากกว่านะครับ โยคนเข้ามา งานแต่งงานซะเป็นส่วนใหญ่ เจอเจ้าสาว ยืนอยู่หน้าประตูเลยเราเดี๋ยวเราซูมดูเจ้าสาวหน่อยนั่นแน่ มีการเดินออกมาแล้วนะครับกับเจ้าบ่าว เนื่องจากชุด ยาวมากเจ้าบ่าวจึงจะต้อง เป็นคนถือชายกระโปรง นี่คือบรรยากาศนะครับของ City Hall ในซานฟรานซิสโก ในวันเลือกตั้งนะครับ ซูมออกไปให้เห็นยอด วันนี้ก็จะเป็นวันโหวตด้วย คนก็สามารถมา ใช้สิทธิ์ในการออกเสียงในวันนี้ได้นะครับ เรามาดูบรรยากาศหน้าประตู ในการโหวตนะครับ ครับ ตัวหนังสือ เขียนว่า เลือกตั้งได้ที่นี่ เงียบนะครับ ดูดูดู ไม่มีอะไรก็ รูปปั้นของ ลินคอล์นนะครับ นั่งอยู่ด้านหน้า City Hall ของซานฟรานซิสโกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ ข้างถนนมาเรื่อยๆ ค่อนข้างจะเงียบนะครับ Considering very quiet นะครับวันนี้ no people เท่าไหร่นะครับ วันนี้เราจะ มาดูผลการเลือกตั้งกันว่าใครจะได้เป็นประธานาธิบดี ไอ้ มุมนี้สามารถหย่อน wallet ลงที่นี่ได้นะครับ เขาก็ใคร หย่อน wallet ลงที่นี่ก็จะได้สติกเกอร์นะครับ หย่อน wallet กันเป็น วันอีกวันหนึ่งนะครับ จนถึงกี่โมงล่ะ แปดโมงเหรอ เดี๋ยวเราจะข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่ง ไม่มีอะไร วันนี้เหมือนกับ ค่อนข้างจะเงียบนะครับ ขนาดเลือกตั้งประธานาธิบดียังเงียบขนาดนี้ ถ้าเลือกตั้ง ผู้ว่านี่โอ้ น่าจะนั่งตบยุง เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ แต่ภาพมันฟ้อง <laughs> ไม่ค่อยมีคนนะครับ มาดูอีกมุมหนึ่ง ประมาณสี่โมงเย็น นี่ไง บรรยากาศของซานฟรานซิสโก อันนี้คือ เหมือนกับแท็กซี่เขามี อะไรนะมีป้ายชื่อของ ไอ้ผู้สมัคร ไม่รู้ชื่ออะไรนะไปติด ก็เลย บีบแตรเป๊ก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 อยู่นั่นแหละ โอ้มาดูนกกันดีกว่า นกเยอะแยะไปหมดเลย มาดูนกเยอะแยะไปหมดเลย โอ้ เย้ บริเวณนี้ เรียก City Hall นะครับของซานฟรานซิสโก โอเค ยังไม่รู้ผลนะครับว่าใครได้เป็นประธานาธิบดี วันนี้วันที่ห้า ต้อง ต้องรอเป็นอาทิตย์นั่นแหละครับ ขอบคุณนะครับ เข้ามาติดตามรับชม เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ